สีข้าวอยู่ไส
อยู่บ้านเดือ
บ้านเดือพุ่น
โดย
โอ้ เอาข้าวมันใช้ไปสี
จากน้ำป่าเลย
ฮะ
เขาบ่ส่งเอาไป
เออ เอามาแต่บ้านบ่ส่งบ่
น่าจะแม่นแล้ว มาเอารถไถมา
คือว่าบางตอนนั้นคือว่าอันข้าวเบิดแล้ว ตอนอ้ายซื้อข้าวมาให้
เบิดแล้ว
เบิดอีก เบิดอีกแล้วบ่ อ้ายซื้อมาให้กะ
เบิดเลย
เบิดไวแท้
บ่ฮู้แหละ
มันหลายคนบ่
โดย
เออ หนึ่งมาบัดมันนั่น เป็นงานเมื่อกี้นี่เนาะ
โดย
เฮ็ดงานเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแน่ มันก็เลยเบิดไว ของเจ้าเอาแบ่งเมืออยู่บ่
เออ
ยังบ่ได้แบ่ง
โดย
เจาะได้
เจาะแล้วแต่ไปแบ่งอยู่
บัดมาพี้ก็นึ่งพี้
โดย
บ่ได้นั่นพี่น้องเอ้ย มันหลายคนเด้ ทางเขา กราบสบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดสมองสุบอน ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่ง พบพ้อกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยเพียงเนาะ V2 พี่น้องเอ้ยเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมกะมื้อนี้แวะเวียนกลับขึ้นมาอัปเดตเนาะ ทางบ้านเฮือนของน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวเวียงมาสั่งให้พ่อน้องไม้ตีผ้าให้เนาะเพียงเนาะ พอดีทางแม่เพิ่นอยากได้ แล้วก็เลยอันให้เพิ่นตีให้ เพราะว่าซื้อมามันบ่คู่กันเนาะเพียงเนาะ ผ้าน้อย ตามภาษาคนเฒ่านะพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาอีก มาแวะเวียนเข้ามาทางบ้านเฮือนของน้องจ้อย พอดีนัดน้องเพิ่นอยู่ถ่ายคลิปเนาะเพียงเนาะ ถ้าเฮาบ่นัดก็ย้านบ่พ้อนะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เวียงก็สองสามมื้อขึ้นมาเทื่อนึง บ่ได้ขึ้นมาดุหรือว่ามาบ่อยคือแต่ก่อนเนาะเพียงเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำแม่ๆ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เฮือนซานลานแปน หลายๆ คน หลายๆ FC เนาะเพียงเนาะ เพิ่นก็ว่าบ่อยากให้เฮาไปถ่ายทางบ่าวสิงห์เนาะเพียงเนาะ ก็แล้วแต่ FC เนาะเพียงเนาะ พิจารณา เพราะว่าคือว่าเฮานี่ถ่ายคลิปหรือว่าเป็นนั่นสื่อกลางนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ให้ FC หรือว่าผู้เพิ่นเบิ่งชมได้รับรู้ซื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีอัน ຈຸດປະສົງວ່າຊິອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຖ້າເພິ່ນໄດ້ຢູ່ເຮືອນ ຖ້າເພິ່ນມາຢູ່ເຮືອນເຮົາແຮ່ງດີ. ແຕ່ FC บางคนว่าเพิ่นอยู่ของเพิ่นอยู่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง บางคนสิคิดว่าสิ่งที่ซุมเฮาไปตาม หรือว่าทุกคนไปตามก็ตามอยากให้ลาวมาอยู่เฮือนหั้นแหละพี่น้องเนาะ ย้านผู้ใหญ่เพิ่นขายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนั้นทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นประกาศขายแล้ว ก็เลยอยากให้ทางลาวมาอยู่เฮือนพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นให้โอกาสแล้ว แฮ่งคำคือเฮานี่ แฮ่งสิคว้าไว้หั้นแหละพี่น้องเนาะ บ่ต้องปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไป นี่แหละสิ่งที่เฮาคิดดีนำลาวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บางคนว่าเฮาเข้าไปก่อกวนลาว มันบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคนหลายมุมมองพี่น้องเอ้ย ปล่อยผ่านไปเนาะ พี่น้องเอ้ย เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวเฮาสิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางบ้านทางเฮือนนี่ ว่าทางลุงช่างลาวก็คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนน้องจ้อยเพิ่นก็กวาดถูงาม สะอาดหูสะอาดตาคือเก่า ทางเฮือนลุงช่างลาวก็คือเก่าลาวแหละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลาวแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮือนลูกลาวก็ติดประตูประต่างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิเป็นเฮือนน้องสายหล้าหรือว่าน้องถ้วยทอง ถ้าสำเร็จ เฮือนน้องจ้อยเฮาก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องเพิ่นก็อยู่คนเดียว เครื่องของมาหยังมันก็แบบสะอาดสะอ้างแน่เนาะ เฮือนซานลานแป้น คือว่าผ่าน บางบ้านบางคนก็ว่า โอ้ย แต่ละบ่อนแต่ละเฮือนสกปรกว่า บางบ่อนเนาะ ตามที่เฮาเข้ามาถ่ายลงไปก็โดนพี่น้องเอ้ยเนาะ FC ถล่ม FC ด่า สบายดีน้องจ้อย ฝนตกแฮงบ่น้องจ้อย
ตักเมื่อคืนนี่บ่ฮู้เมือ
บ่ฮู้เมือบ่
โดย
คือว่าสิบ่แฮงปานใดเนาะ น้ำขังเล็กน้อยเนาะ
โดย
ตกดินแหละช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ฝนตกดิน เจ้ารถขึ้นหั้น เจ้าเอาหยังสกัด
หาม
ฮะ
หาม
ต้องหาม
โดย
ต้องเอิ้นหมู่คู่เทื่อบ่
โดย
ไม้นี่ฮองบ่ได้บ่ ฮองเอาอันนั้นใส่ทางพื้นมันแน่ แล่นขึ้น หาม ยามฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็อันนั้นแน่ กวดมันเริ่ม ลุงช่างยังเฮ็ดงานนำหันคือเก่าบ่
โดย
จะไปไปมาๆเนาะ
โดย
ไปมาๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเฮือนลูกเราบัดนี้ติ
โดย
สำเร็จสมบูรณ์ยังเหลือแต่พวก กะโลเนาะทาง บ่จิตเพิ่นคือว่ายังเหลือกะโลว่าคือว่า เพิ่นยังบ่ได้เข้ามาบ่
ยัง
เพิ่นมามื้อนั้นท่านเอาเข้ามาเนาะ
อืม
กี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเทกันเปื้อนนะเพิ่นเปลี่ยนมาปูกะโล จนถ้าวัดปูกะโลพุ่นน่ะจังสิได้เฮ็ดงานอยู่นี่ปกติเนาะ
โดย
ช่วงติดประตูนี่ก็อยู่นี้เนาะ
โดย
เนี่ยพี่น้องเอ้ยงานก็ในช่วงนี้ก็ มีแน่บัดบ่มีแน่ กินข้าวได้มื้อกินพุ่นคือก่อนบ่จ๊ะ
กินนำน้องดาว ตึกเบ็ด
ไปใส่เบ็ด
โดย
อ๋อ ได้บ่
ได้ปลาหกโต
ใส่หนองปลาเลี้ยงบ่
บ่แหละปลาดุกปลาข่อ
เออ ไปใส่ปลาไว้แล้วไปยามสิ
โดย
ใส่ก็แต่ต้องคืนพุ
โดย
โอ้ ไปใส่ตอนคืนน่ะยามปลาไว้ซื่อๆบ่แม่นอันว่าอัน
โดย
ใส่อันตอนเว้นนะเอาไปยามน่ะแม่นไปกู้ได้บ่
โดย
อ๋อได้ปลา6ตัว
โดย
ถืออยู่ได้ใหญ่อยู่บ่
อืมธรรมดา
ตัวธรรมดา
โดย
พอได้กินนะเนาะ
โดย
ตอนคืนเนี่ยต้องไปยามไปก้านเนาะ
โดยบางเทื่อก็ไปบางเทื่อก็บ่ได้ไป
ไปกบก็ใส่บ่
อืม
เห็นว่าใส่ไปกบ บ่แม่นนั่นเพราะว่าช่วงนี้เห็นคนขายกบหลายนะ อยู่ทางใดก็ พอได้ไปกบนะ อยู่ทางใดก็พอได้ใช้พอได้สิดอกเขาใส่นะ ลุงแก้วเรานอนพี่ขมือได้ดิ
บ่นอนโรงงานบ่ได้
ฮะ
นอนโรงงาน
ป้าพรนอนพี่เนาะ
โดย
อ๋อ ตอนเช้าแล้วเข้าไปพุทธ
โดย
เป็นอะไรลงฉบาดบ่มันลงใส่อยู่
โดย
ดอบเลิกเลย
เลิงคือ
เมื่อนอนพุ่นบอกคือนอนพี่
นอนนี่แหละ
ไผจะปลุก
บ่เราตื่นแต่3 โมง
ตื่นตั้งแต่เลิกๆพุ่น
โดย
เลิก <coughs> ขี่รถเข้าไปในพุ่นบัด
โดย
เออ ป้านอนอยู่ในได้มื้อน่ะเนาะ
โดย
นั่งขี่รถเข้าไป สู่เพิ่นหรือว่าชวนเพิ่นใส่ พาเฮ็ดพาทำจื่อไว้ต่อไปบัดเฮาใหญ่เฮายังกะ มันจังสิได้รู้จักเฮ็ด รู้จักเฮ็ดรู้จักหา ใช้แนวมันอันนั้น ใช่เนาะมีผู้ เบิ่ง บ่ได้ตั้งบ่ได้ไปตั้งสิบ่ได้ไปบ่หรือว่าอ้ายบอกแล้วเลยบ่ได้ไปอันเฮ็ดงานนำลุงมัน
ตั้งสิบ่ได้ไปแล้วว่าสิไปตึกเบ็ดกับน้องดาวสิเบ็ด
เราไปตึกเบ็ด
โดย
ตึกเบ็ดตอนเว้นนี้
โดย
ไปอันใส่ตอนเว้นนี้
สิดเอา
โอ้ กลางคืนน่ะใส่ไปใส่เบ็ดน้อยบ่
โดยเบ็ดสั้นๆคือเบ็ดกบนะ
ส่วนหลายเฮ็ดน้ำหั่นกะ มีลูกๆแล้วเนาะ
โดย
ลูกๆแล้วเขาสั่งเขาบ่สิตานแน่เนาะ
โดย
ประจำแบบงานมันบ่แม่นชาติว่างานเร่งนะเนาะมันเป็นงานเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นโรงงานน้ำโรงงานใหญ่เพื่อสิแล้ว วานนี่ไปอยู่บ่วาน
ไปวานนี้
ไปอยู่เนาะ
โดย
โอ้ เป็นอะไรออกไปจอบอยู่บ่นาน
อืม
มันไปจอบเลย
โดย
ยังบ่ได้ไปใส่อยู่พูน
อืม
เออ ไปใส่น้ำแล้วบ่เข้าใหญ่เลย ชวนกันไปใส่ชวน นั่น มันบ่ใส่ปุ๋ยมันเฮาดุดปีเฮาดุดมัน บ่อยากอันนั้นปานใดเด้นาเฮาดุดใหม่
โดย
เป็นอะไรยังขี่คักอยู่บ่รถ
โดย
ปกติอยู่เนาะ
โดย
เนี่ยมีแต่ว่ารักษาเอา นั่นนะเอา เพื่อมีอันขี้ต้มให้รถไถเอาไปใส่
ไปชี้เข้าเมื่อวานนี้
ไปสีข้าว
โดย
สีข้าวอยู่ใช่
อยู่บ้านเดือ
มันเดือพุ่น
โดย
โอ้ เอาข้าวมันใช่ไปสี
จากน้ำป่าเลย
ฮะ
เขาบ่ส่งเอาไป
เอามาแต่บ้านมาชงบ่
น่าจะแม่นแล้วมารถไถมาทัน
คือว่าบางตอนนั้นคือว่าอันเขาเบิดแล้วตอนไอายซื้อเขามาให้
เบิดแล้ว
เบิดอีกแล้วบ่ไอายซื้อมาให้กะ
เบิดเลย
เบิดไวแท้
โอ้โหเลย
มันหลายคนบ่
โดย
หนึ่งมาบัดมันนั่น เป็นงานเมื่อกี้นี่เนาะ
โดย
เฮ็ดงานเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแน่มันก็เลยเบิดไว ของเจ้าเอาแบ่งเมื่ออยู่บ่
เออ
ยังบ่ได้แบ่ง
โดย
เจาะได้
เจาะแล้วจะไปแบกนี่
บัดมาพี่หนึ่งพี่
โดย
บ่ได้ นั่นพี่น้องเอ้ย มันหลายคนเด้ทั้งเขาเว้ากันมาหยังเนาะ
โดย
มันหลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่า ทั้งเขาเว้ากันนะทั้งเมียนะ มากินเดี่ยวให้เดี่ยวนาแล้วก็มาอยู่พี่บ่แม่นนี่ เป็นคนที่ ครอบครัวใหญ่นะครอบครัวลุงแก้วนี่ ครอบครัวใหญ่บัดพูน คนงานเพิ่นก็มากินอยู่หั่นบ่
โดย
คนงานเฮ็ดงานนำกันก็มากินอยู่หั่น มันก็เลยเปลืองแน่ ก็เลยอันเบิดหลายเบิดไวข้าวสอบนึงนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยพี่น้อง FC หลายๆคนก็ว่า อยากให้น้องจ้อยปลูกหันปลูกนี่เพิ่นว่าน้ำเดินน้ำหยัง คือ บ้านน้องดาวเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ในช่วงนี้เราปลูกหยังมันก็สิบ่พอหลายดอกมันเป็นยาม ให้มันวิดอันยามนี้ก่อน ให้มันวิดยามฝนก่อน เพราะว่ายามนี้มันฝนตกเรื่อยเราปลูกมันก็พอดีมันสิตาย เพราะแต่ต้นมะม่วงนี่เรามันวิดแล้วอันนี้เราปลูกตั้งแต่ยามแล้งพู้นอันนี้ มันติดแล้วอันนี้นะ มันติดมันหยังนะ น้องถ้วยก็บ่ได้มานอนนำเจ้าบ่ชาเดียน
มา
มาอยู่
โดย
มาแต่ตอนเช้าแล้วไปพุ่น
โดย
ใช่ แต่ว่ามันออกมาพี้มันก็ส่ำหมู่บ้านหนึ่งแล้วพี่น้อง มันเริ่มมีผู้คน เริ่มคนมาอยู่มาหยังแล้วนะ ก็เป็น คือแต่กี้ยังว่าบ่มีไผ มีแต่เฮือนน้องดาวนี่ บัดนี้เฮือนลุงช่างก็ ลาวก็แล้วเบิดสองหลังนะ คันว่านั่นนะ ต่อไปก็น้องถ้วยลาวก็ถ้าปูกระเบื้องแล้ว ลาวก็อาจจะนอนแน่เนาะ
โดย
เฮือนลาวปูกระเบื้องแล้ว เดือน 12 มาหยังนี่ เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็สิต้องได้ขึ้นอยู่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าของคนเฮามันก็จุดประสงค์ก็คือว่ามีเฮือนมีชานเป็นของตัวเองนี่แหละ เฮาดึงเฮาหยังน่ะ มันก็ง่าย แบบเดียวกับน้องจ้อยนี่แหละ ลาวก็อยู่ของลาวเมาะๆแมะๆอยู่ อยู่เฮือนอยู่ชานของตัวเอง มันก็สบายอีกแบบหนึ่ง แต่น้องหมายนี่บ่ค่อยอยู่เฮือนตอนเว็นเนาะ
โดย
มีแต่เมืออยู่เฮือนพ่อเพิ่นพุ้น ลูกเพิ่นน่ะอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นน่ะอยู่พุ้น ตอนเว็นนี่เมืออยู่พุ้น อยู่เฮือนพ่อ ตามภาษาเด็กน้อยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาสิ เอ้า อันนั้น ฮั้วเพิ่นม้างแน่เนาะ ไผม้าง
น้องหมาย
เพิ่นม้างท่อนไว้เฮ็ดพื้นแหละบาดนี้เนาะ มันหกเนาะ
โดย
เฮ็ดปะไว้แต่เยะแต่ยะอยู่ เดี๋ยวไปโลดคือว่าแปนหั้นนะ คิดฮอดอยู่บ่ บ่มีคนขึ้นมาหา
โดย
ฮะ
โดย
คิดฮอดอยู่
โดย
น้องจ้อยเหงาแล้วว่าบ่ได้ขึ้นไปหลายมื้อแล้ว จักมื้อแล้วอ้ายบ่ได้ขึ้นมานับอยู่บ่
จักมื้อ 5-6 มื้อ
<laughs> บ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ค่อยอันขึ้นมาทางนี้ ก็มีหลายทางไปแน่ ช่วงนี้ก็เฮาก็หาเวียกหางานไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย โดนๆขึ้นมาจอบเทื่อหนึ่ง พุ้นแหละ จนเท่าบาดเฮาได้เฮ็ดเถียงเฮ็ดหยังพุ้นแหละ อาจจะได้ขึ้นมาเรื่อย บาดเฮ็ดเถียงเฮ็ดหยัง แต่ว่าตอนนี้แม่เพิ่นยังทันได้ฝากเงินมา เอื้อยเพิ่นทันได้ฝากเงินมา
โดย
มีแต่ว่าบัดเฮ็ดเถียงนะ สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตลอด เพราะว่าคิดว่าช่วงนี้กะ เห็นว่าลุงช่างมันยังเรายังอันนั้นอยู่นะ คุณเนี่ยคำว่านั่นก็มีแต่บ่ได้สิถามเบิ่งเราคำเราว่างเรายังคำว่าเราว่าพร้อมแล้วก็ จังสิปรึกษากับเอื้อยเพิ่นอีกเทื่อนึง ตอนนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดลงน้ำอยู่ ถ้าว่าเฮ็ดเด้ยอันสมมุติว่าแม่เอื้อยเพิ่นฝากเงินมามายังเฮ็ดเด้ยนี่เพิ่นก็สิว่างอยู่บ่มีคนจะเฮ็ดอยู่บ่ซะ
บ่ชงนั่นแหละ
หึ
บ่ชงแล้วก็
แล้วเว้า
โดย
บ่ชงกับเจ้านี่
แม่นแล้ววะ
เฮ็ดเป็นบ่ ฮะ เฮ็ดเป็นใช่บ่ <laughs> ลงน้ำนี่ก็ปล่อยให้เขาน้องหลานน้องนั่นเฮ็ดบ่
แม่นแล้ววะบ่ชงสุดหลาย ถ้วยท้องนี่แหละ
แต่ลุงแก้วเนี่ยเนาะ
โดย
ลุงแก้วก็ต้องไปเบิ่งอยู่แล้วคำเฮ็ด ปล่อยให้
งานหันก็มีแต่ ปุกะโลโบกกะแล้วจังยังแต่ทางนอกสิซักทางนอกเขาสิโบกแล้วบ่
ทางในโบกแล้วแล้วบ่
โดย
อ๋อ งานยังบ่หลายปานใดเนาะ
โดย ติดข้างเข้าไปเมื่อวานนี่ก็ติดข้างแอวมัน
ใกล้จะแล้วแล้วจะไปเบิ่งเมื่อวานนี่ก็
โดย
ไปเฮ็ดเต็มมื้อเต็มวันอยู่บ่นำเพิ่น
โดย
เออ เต็มมื้อเต็มวันอยู่พี่น้องกันเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ อ๋อแสดงว่าสมมุติว่าทางอัน เฮา มีเงินพร้อมนี่คือว่าเฮ็ดได้เนาะ
โดย
คือว่าทางลุงสร้างนี่เพิ่นก็พร้อมแล้วพี่น้อง เพิ่นก็พร้อมแล้ว แล้วบ่เวียงยังบ่ได้เห็นเพิ่นได้มื้อนี้มาแล้วชัดมาพี่เลย เราสิอยู่ลงน้ำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ผมบ่ได้ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งหรือว่ามาอัปเดตทางบ้านเฮือนของน้องจอยก่อน FC หลายๆคนก็ บอกอยู่ว่าเวียงเอ้ยมาขึ้นไปถ่าย ให้เบิ่งเนี่ยเด้ออยู่ทางนั้นว่ะเฮาก็ จักสิว่าแนวใดพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็อยากไปทางนี้ก็อยากไป แบ่งกัน FC ทางนั้นทางนี้แน่พี่น้องเนาะผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC ฮ้านเพอแล้วนี่คือสิ บ่นั่นเลยเนาะ
โดย
<coughs> มีแต่ ขายอัน พวกอันน้ำดื่มน้ำหยังขายข้าวต้มขนม
โดย
มันบ่ค่อยมีคนเนี่ยอยู่บ้านนี่เนาะ
โดย
มันบ่ค่อยมีคน เพราะว่ามันเป็นบ้านน้อยหนึ่งมายามนี่บัดคนอยู่ตามไร่ตามนาเนาะ
โดย
มันบ่เลยบ่ได้ขาย มันบ่คือช่วงพุ่นบัดคำว่าสิได้ขายบัด ช่วงคนเฮ็ดเวียก เขาอันนั้น ช่วงคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเนี่ยมัน เขาหิวในอยู่ในกินในครับมันนั่น ได้ขายใน เด้อพี่น้องเอ้ยอากาศอบอ้าว ร้อนๆแน่พี่น้องเนาะก็นะ นึ่งอยู่บ่ข้าวมื้อนี้
อืม
บ่ได้นึ่งเลย
โดย
อยู่คนเดียวมื้อหนึ่งแน่มื้อบ่หนึ่งแน่ เวลาเรานึ่งก็บ่ต้องนึ่งหลายเราอยู่ผู้เดียว
โดย
เดี๋ยวมันเป็นข้าวเย็นกินบ่เบิด ซะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC พี่น้องเนาะ แวะเวียนเข้ามา เล่นมาหัวมาอยู่ทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อย จังใดก็ สบายดีเด้อน้องจ้อยเด้อ
โดยสบายดี